สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆห้องสับปะรดทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในวันจันทร์ที่ สิบแปด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูแหววนะคะอัดคลิปส่งให้เด็กๆดูเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ มีหลายคนเลย ส่งคลิปกลับมาให้ครูแหววดูว่าอุ้ยหนูอยากเป็นคุณหมอ อยากเป็นตำรวจ อยากเป็นคุณครูนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ คุณครูแหววนะคะ มีนำเสนอเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้เรื่องอวัยวะสัมผัสและการรับรู้ค่ะนะคะ อวัยวะสัมผัสและการรับรู้มีอะไรบ้าง เด็กๆมาชมกันเลยนะคะ ตาค่ะเด็กๆ อ่า เด็กๆมีตาใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ หู หูอยู่ไหนคะเด็กๆ จับหูของเด็กๆสิคะ จมูก จมูกอยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆ มือ มือของเราค่ะ แล้วก็ลิ้นนะคะ อวัยวะสัมผัสทั้งห้านี้นะคะ จะเป็นการให้เด็กๆรับรู้สิ่งต่างๆ เช่น ตา เด็กๆมีไว้ทำอะไรคะลูก ตามีไว้ดู หู มีไว้ฟังใช่ไหมคะ จมูกค่ะเด็กๆ เอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆ ดมกลิ่นถูกต้องเลยค่ะ ลิ้น อืม ลิ้นของเราไหนลิ้นคะ อ่า ลิ้นเอาไว้รับรสค่ะ ส่วนมือของเราเอาไว้ทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ หยิบจับสิ่งของหรือคลำสิ่งของต่างๆนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแหววมีเพลงหนึ่งเพลงมาฝึกให้เด็กๆร้องด้วย เด็กๆพร้อมไหมคะ เพลงนั้นมีชื่อเพลงว่าสัมผัสทั้งห้า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเออ หูฟังเสียงเพราะจังเลย หูฟังเสียงเพราะจังเลย หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคำ สองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ตา ลิ้น จมูก เอ้ย จมูกค่ะ จมูก จมูก หู มือคลำ มือคลำ ครูแหววขอฝากไว้หนึ่งเพลงนะคะ แล้วพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ คิดถึงเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ